เจ้าสิไปไสเฒ่า
เอ้ายังบอกว่าสิไปเฮ็ดงานเด้
เอาไปมื้อนี้เลยหวะ
โอ้ยคือมื้อนี้ตัวเนาะ กว่าสิได้งานทำเด้
เจ้าหาไว้แล้วหวะไปเนี่ย
บ่แล้ว ลงไปหาหมู่
หมู่อยู่ไส
กรุงเทพฯ พุ่นเนาะหลายหม้องอยู่จักสิไปไส ถ้าแต่คอนเสิร์ตมันบ่ได้ดอก พาลูกอดตายก่อน เราอยู่เฮียนอยู่ซานนี่ล่ะเบิ่งลูกเบิ่งเต้า ได้แล้วก็สิฟ้าวมา
จะไปจักเดือนบ่เนี่ย
แล้วแต่หาได้เงินได้ไวก็มาไว ตาย หางานทางไหนเนาะ ไผก็บ่จ้าง รับจ้างหยังก็บ่มีไผสิจ้าง บ่พาลูกพาเมียอดตายบ่เนาะ ฮึ โอ้ย คิดออกแล้วบาดนี้ แม่ม ห่วย บ่ยากตัว คันคนฉลาด สาธุเด้ออย่าให้ผู้ขาบาปเด้อ นายมี นี่เลย พ่อสี โอ้โห คิดออกคักแล้ว ง่ายๆหนึ่งตัวบาดสิหาเงินนี่แหม มันบ่ยากจักเม็ดตัวล่ะคันหาถูกหม้อง เฮ้อ แม่มีฮอดหางแตนบัดนี้ เข้าบ้านเลย มาขอเข้าวัดกินแล้ว ก็เข้าในบ้าน กินข้าวในบ้าน นอนในบ้าน ได้เงินพร้อม เว้อ เดี๋ยว
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนหาม
เอ้า อันนี้เฮียนพ่อใหญ่มีบ่น้อนี่
อืมแม่นอยู่ครับ
บ่
ไปจังไหนมาจังไหนน้อมาขายยาบ่
โอ้ยไปอั่น มาตั้งแต่พูนแต่ไปซอยพี่น้องตัดอ้อยเลยบาดสิ เมื่อบ้าน
บ้านที่ไสครับ
พี่น้องคาย
อ๋อเข้ามากันไหนกันมา กินน้ำกินข้าวไป
ก็เลยแวะมาสันเลยเด้อนี่
นั่ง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 กันนั่งกันกินน้ำกันนะ
เอา โอ้ยเย็นซานจะเป็น ซุ่มมันเย็นเนาะเย็นคนห่างคนมีคนใจดีนี่
โอ้ยก็ภูเขาเราเฮ็ดไว้สร้างไว้แล้วก็ไปแล้วล่ะเขาพ่อก็เลย เราคิดไว้
เอา เราไปแล้วบ่
เออพญามีเราไปแล้ว
มาสร้างว่าแต่คือบ่ข่าวบ่หยังกันนี่เนาะบาดนี้
ข้าวอย่างเจ้ารู้จักกับเราอีกบ่
เอา พ่อข่อย เป็นเสี่ยวกัน
เอาบ่
เสี่ยวกันกับพ่อใหญ่มี
โอ้ก็คือบ่ว่า
คันได้ไปทางนั้นก็แวะถามข่าวให้พ่อแหน่ว่าซั่น
คือบ่ว่าจังไหนเนาะ น้ำกินบ่
เอาวางหันนะ
เอาไว้ไหนเนาะครับ กินข้าวกินน้ำไปกินข้าวไป
ก็บ่ทันได้กินละ
เดี๋ยวรอแม่บ้านผมมาก่อน พาลูกไป
บ่ยากดอกเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
พาลูกไปเรียน
โอ้เพิ่นไปแล้วติ
ไปได้3 ปีแล้ว
โอ้เนาะ ใจตนเด้
ครับ
โอ้ยสิได้ไปบอกพ่อ ทำใจได้บ่เนาะถ้าพ่ออยู่บ้าน
โอ้เรารู้จักกันเมื่อกี้
เป็นเสี่ยวกัน
ไปเที่ยวกันโอ้
เพิ่นว่าคันไปทางนั้นก็ไปแวะหา อันเสี่ยวพ่อแน่เด้อว่าซั่น
ครับก็ได้ยินเฒ่าพ่อไปยังมีเราเว้าอยู่พ่อผมเราเว้าอยู่ว่า เราเคยมีเสี่ยวอยู่หนองคายอยู่นะครับ
ว่าตั้งแต่พุ่นละ พ่อใหญ่ มีเนี่ย ยืมเงินเพิ่น
เอา
10,000
เออ
แวะไปถามข่าวให้แน่เด้อว่าซั่น
คือบ่ว่าจังได๋เนาะเขาพ่อก็ได้
แนวคนตายแล้วเนาะ
ก็เราตายผมก็บ่ฮู้เรื่องแหล้วก็ยังมีแต่ลูกแต่เต้าเนาะเพิ่นบ่ได้บอกว่ามีหนี้มีสินหยังแหม ก็ได้ก็มื้อนึงบัดติ
10,000
โอ้ยคือบ่มีก็เนาะบัดนี้
เราพูยหักแพงกันหลายเด้
อืม
กับเฒ่าพ่อน่ะ
ครับเสี่ยวกัน
เราเว้าเสี่ยว ห้วย ตั้งแต่ ไปหาซกมวยนำกันพุ่น ว้าย
อืมเอา
นี่แหละบักจอมศอกฟ้าผ่าว่าซั่น
ผู้ใดชก
พ่อยังมี
โอ้อีพ่อชกมวยโอ้เดี๋ยวอ้าย พ่อผมเราคือบ่เคยชกมวยจักเทื่อฮะ พ่อผมบ่เคยชกมวยเด้
ไม่จักแล้วเฒ่าพ่อเพิ่นว่าเนาะ
แม่นบ่
ว่า ชกมวยนำกันแต่กี้
อืม
ปั้มคอปั้มให้ ยามสิขึ้นเวทีก็ซ้อมกันนะครูซ้อมกันว่าซั่น
อืม
พ่อมีนี่ บุญมีศิษย์ช่างเพิ่นว่าจั่งซี้
ว่าจังซี่นะ คือบ่ว่าจังไดกับพ่อนี่
จอมศอกฟ้าผ่าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม แต่ตอนพุ่นเพิ่นยืมเงินกันไว้10,000
งามบ่อ้ายว่า แต่ว่าบังเอิญว่าพ่อผมเราบ่เคยคงไม่ว่าพ่อผมเราขาขาด เราพิการแต่น้อย
ขาขาด
แม่น
โอ้สิแม่นตอนนั่นเนาะ
ตอนไหน
ว่าไปทหารเวียดนามนำกันกับอีพ่อหวะ
บ่พ่อผมเป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดเลย เป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดเด้
สมาสิวะ
เอ้าบ่ว่าจังได๋เบิ่งรูปแล้วบ่น่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมลืมรูปแป๊บนึงถ้ากินข้าวก่อนแป๊บนึง
เออ
อย่าฟ้าไปเด้อ
อยู่อีพ่ออยู่ตัว
เอา เอา คือแต่ไว้แค่บ่เอาบ่เงิน โอ้ หมดเวียกหมดเวียนเนาะหมดเวียกหมดอิหยังเนาะมาหาตัวตัวบ่เงินคนนี่แหม คนผู้มื้อนี้เป็นจังซี่เนาะ <coughs> มาอีกนะแม่มาอีกนะแม่
อุ้ยเก็บใจ นี่บ่ เฮ้ยคุณยาย เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้นั่งเล่นอากาศร้อนหลาย
โอ้ยจะมามีห่มไม้เล่นเย็นเนาะ
ดี เออให้แนววะ อากาศร้อนหลาย
อันเป็นเฮียนพ่อใหญ่ศรีอยู่บ่นี่
ห่วย พ่อใหญ่ศรีสะพรหวะ
ก็สิแม่นตัว
โอ้ยเรา ตายไปซะโดนแล้ว
บ่
เออ
เออ
เป็นลูกเราแหละ
คนเฮานี่เนาะอายุบ่ยืนซุมื้อนี่
ว่าแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย
เออ
ไปไหนมาได้ล่ะ
ข่อยนี่เป็น ลูกพ่อใหญ่เสงมาแต่หนองคายพุ่นน่ะ
หนองคายติ
พ่อใหญ่เสงกับพ่อใหญ่ ศรีนี่เราเป็นเสี่ยวกัน
บ่
เออ
โอ้เขาก็รู้ดินี่
บ่แม่นเสี่ยวซะแม่เป็นญาติห่างๆกันล่ะว่าซั่น เราตั้งแต่สมัยไป เรียนหนังสือนำกันพุ่นละแล้วว่า
บ่
คันได้มาทางนี้ก็ไปยามพี่ยามน้องแหน่เด้อไปยามมัน พ่อใหญ่ศรีให้แหน่ว่าซั่น ถามข่าวถามข่าวแล้วแหน่เราอยู่ดีสบายบ่ว่าซั่น โอ้ยเราบ่ยังแล้วว่าติ
โอ้ยเป็น 2-3 ปีแล้ว
สร้างว่าแท้ว่า
เหมือนซ้ำพี่น้องกันตัวนี้
ฮ้อนหลาย ฝนบ่ตกจักเที่ยบ่ทางนี้
เอ้ย มัวน่ะ
แต่มันผันงามเนาะ
ไปอาศัยห่มไม้จั่งซี้แหล้วในเรือนก็นั่งบ่ได้
โอ้ยมันเจ้าเนาะ
เอองามเนาะ
งามคักเว้ย นี่แหล้วคนห่างคนมีเนาะ
อืม
คือเฒ่าพ่อเฒ่าเว้าให้ฟังว่าให้ไปเก็บเงินเก็บทองให้แน่ เฒ่าพ่อใหญ่ศรีนั่น ยืมเงินเราไว้ตั้งแต่เขาแต่โดนแล้วละ 15,000 พุ่นละ
แล้วก็บ่บอกลูกบอกเต้าไว้
ไม่ลางเทียมันก็
อืม
สิลืมสิหยังไปเสร็จแล้วเนาะ แนวเป็นพี่เป็นน้องกันก็สิบ่คิดยากเลยติ
โอ้ย บ่ใส่ให้ก็สิ เป็นบาปเป็นกรรมชั่วลูกชั่วเต้าไปอีกแล้ว
ก็บ่เป็นหยังดอกบ่มีก็บ่ได้ว่ากันดอกแต่ว่าเพิ่นบอกวางสั้น
หลายปานใดล่ะ
15,000
บ่ ฮ้วย ว่าซั่นสิไปหาเงินมาให้แล้วซั่นน่ะ
อยู่กับไผล่ะนี่
ก็ลูกสาวนะ
ใส่ล่ะลูกสาว
หล่าเอ้ย เอาน้ำประชาให้เพิ่นกินเด้อพ่อไปหาเงินมาให้เพิ่นก่อน เพิ่นให้หล่าเด้อ ไปก่อน
สบายดีอ้าย
เอา โอ้ย
เอ้า
มาน่าคือน้องเมียกูแท้น้อ
โอ้ย
โอ้อยู่กับพ่อสองคนบ่ละ
แม่น อิหยัง
ผู้งามตัวละเนาะ
เอ้ยงามว่ะ
หน้าคือ เป็นคำๆดำๆคิดหยังหลายอยู่บ่
คือไผ
นั่น โอ้ผู้บ่าวหมอนี่มัน ผู้สาวหลายตัวบ่มักไผจะคนดอก
เดี๋ยวอ้ายคือรู้
คิดฮอดเขาบ่ล่ะ เอ้า อันนี้อ้ายเป็น หมอดูเด้
เป็นหมอดู
แก้ช่วงแก้หยังได้หมด อยากโชคอยากหมานบ่ล่ะ
อยากอยู่
คันว่าซั่นหน้าค่ำๆจังซี่มันเป็นเคราะห์เป็นเข็ญนี่ ห่วยดีบ่ดีป่วยพุ่นเด้ ป่วยแล้วถึงอาจสิถึงตายพุ่นเด้
แล้วสิให้เฮ็ดแบบใด
ฮะ
แล้วสิให้เฮ็ดแบบใด เฮ็ดแนวใด
ก็แก้เสียเคราะห์นั่นแหล้ว
แก้
แก้เสียเคราะห์
หนูแก้แนวใด
ก็เขาไปแก้ในเฮียนในซานพุ่นละ มันเฮ็ดให้คนเห็นบ่ได้แนวมื้อนี้ เสียเคราะห์
แก้อยู่เรือน
พอเฒ่าพ่อเพิ่นไปไสก่อ
เพิ่นว่าไปหาเงินมาให้อ้าย
โอ้เงินอันนี้เก่าเพิ่น พ่ออ้ายนี่ละเป็นเสี่ยวกับพ่อเรา กับ พ่อใหญ่เจ้า คันสั้นก็ ไปแก้ตัว คันว่าสั้นมันตกปีคอขาดเด้
ไป ไป น้องก็ย้านตายคือกัน
ย่านตายบ่
แม่น
ปะ เอาไว้นี่ละกระเป๋าก็ได้
แก้อยู่ในบ้านนะ
แม่
ไปจั่งใดเขาเข้ามาบ้าน
โอ้
เอ้า
เป็นไดเป็นไดล่ะเป็นได
โอ้ย
ดีบ่ ดีบ่
คือแก้จั่งซี้แหมอ้าย
เออแก้จั่งซี้ละนี่คือการแก้ช่วงขาช่วงหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
โอ๊ย <chuckles>
โอ้ยเป็นได เคยแก้บ่
บ่เคยแหม
เออนี่ละนี่ละ
ครั้งแรกเลยแหมอ้าย
เออนี่ละ
โอ๊ย <laughs>
โอ้ ยอิหยังมาคักปานนี้ เป็นได หมดแล้วล่ะเคราะห์
หมดแล้ว โอ้ยคันรู้แบบนี้แก้แต่โดนแล้ว
เดี๋ยวคันหามีโอกาสมาสิมาแก้ให้เด้อ
โอ้ใครเนี่ย เงินก็หาได้แล้วล่ะหายืมไม่ได้ล่ะ
โอ้ นั่นพ่อกลับมาพอดีมา
ใครอยู่มันหาได้ง่ายได้เว้ย
โอ
โอ้ย้
ย
เมื่อยแดดร้อนไร
หักแพงกันไว้ไปทางหนองคายก็แวะไปหาเด้อ
โอ้พระเจ้าพระเจ้าเธอ15,000ที่พอเป็นนี่นะ
แมน เออ
เอานี่
โอ้ยเอาขอบคุณหลายๆให้โชคให้หมานเด้อ
เออ โอ้ยพ่อกับสร้างนี่สร้างกินก็บ่บอกลูกบอกเต้า
เอาคนเฮาลางเที่ยมันก็บ่ได้บอกเนาะ นั่นละ ก็สิได้เมื่อละ บ่สิบ่ได้กินน้ำดอก
ห่วย
เที่ยวลุ้นพุ่นละจังสิมานอนยาม
มาตั้งเสียก็กินน้ำเนี่ยเป็นหยัง ของสั่นติ
เออย่านบ่ทันรถ
เอาบ่ได้ว่ากัน
เพราะว่ามันมื้ออื่น เพิ่นมีงานอยู่บ้านเพิ่นสิได้เมื่อ
งานเนาะ
เออ ยากการยากงานโอ้ย อยู่ดีไม่แห้งเด้อทางนี้ก็ได้
มันเป็นหยังคืออารมณ์ดีแท้บัดนี้โน่นคือหน้าบูดหน้าบึ้ง
เอ้า
มันเป็นหยัง
ก็อันข้อยได้ขาส่วงแล้วแหมพ่อ
อิหยังเกาะ
ขาส่วง
ไผขา
เอ้าก็อ้ายเมื่อกี้เลามาขาส่วงให้ข้อยบ่แม่นอีพ่อบอกเลามาขาให้ข้อยวะ
บ้าหาเว้าไร
เอ้าเลาบอกว่าอีพ่อบอกแหม
เอ้ามันขาในราคาช่วง
แล้วก็พาข้อยเข้าไปในบ้านแล้วก็ตึบตึบตึบจั่งซี้แหม
นั่น อารมณ์ดีเลยบาดนี้ขาช่วงเรา
แม่น
มา
ผู้ใหญ่
เมียล่ะ
เจ้าเห็นบักกระเป๋าแดงๆมาทางนี้บ่
กระเป๋าแดงๆที่ แม่นบักเดียวกันบ่เนาะแบบมันผมมันออกแดงๆนะมันบ่
แม่นมันสิมาตั๋วเงินข่อยนะซุ่มต้มตุ่มน่ะข่อยยิงน้ำยิงน่ะ
นั่น เว้ยตัวเงินกูพร้อมล่อ นั่นลูกกูอีก
อิหยัง
เงินไปตัวหมเงินกูไปอีก15,000กูน่ะ
แม มันนี่ เอา ซามันผู้ใหญ่ สะเดาะเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ไป
ว่าโธ่
ไป เดี๋ยวข่อยพาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ไป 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 ไป
สาวกูเสียสาวอีกที โอ้ ปวดอีหลีเนาะ
ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟ 9D Coffee Plus เด้อ